ไอ้ยิ่ง ถูกย้ายเรือนจำแล้ว คราวนี้คงซ่าไม่ออก อยู่ดีไม่ว่าดี หาเรื่องถูกย้ายเรือนจำมาอยู่กลางนา คราวนี้ น้ำจะอาบก็ไม่มี
มึง เฮ้ย ทำอะไรวะ ก่อเรื่องเก่งจริงในเสือยิ่ง ไปถึงที่นู่นก่อน ตายแน่ ไป ไปไป ไป ไป
พี่ชัยมันบ้าว่ะ ข้าสั่งให้ป่วนประสาทไอ้บุญสมเท่านั้นเองนะ ดันทะลึ่งไปแหกคุก ป่านนี้นะ จนโดนเพิ่มโทษจนแก่ตายแล้วแหละ
แถมถูกย้ายไปอยู่เรือนจำชายแดนกันดันมากซะด้วย โทรไปยิ่ง นายครับนายต้องช่วยนะครับ
ได้ข่าวว่าคดีของนายยิ่งเนี่ย ยาวปัญหาว่าวขนาดนี้ มันจะไหวเหรอครับพ่อ
<laughs> ระดับพ่อ มีอะไรไม่ไหวบ้างลูก ยอด
ครับนาย
เองส่งข่าวไปถึงพี่ชายเองนะไอ้เสือยิ่งเนี่ย ให้มันเป็นเสือเชื่องอยู่ในเรือนจำระยะหนึ่งนะ
เออ นานไหมครับนาย
จะปีหรือสิบปี แล้วแต่ทิศทางลมของผู้ใหญ่จากกรุงเทพเว้ย พี่ชายไม่แก่ตายในคุกหรอกนะ ข้ายังเสียดายฝีมือมันอยู่
วันๆไม่ต้องทำอะไรนะเอาแต่ถอนหายใจเฮือกเฮือก
ฉันจะถอนหายใจอีกกี่ครั้งเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกันนะ
มันก็คงไม่เกี่ยวนะ ถ้าฉันเป็นคนหูหนวกตาบอดนะฮะ สับสนนี่หว่า
ชอบซ้อนนะ
ก็เองกำลังสับสน เรื่องข้อเสนอของท่านเดชาใช่ปะ
ฉันบอกนาแล้วไง ฉันไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร
แต่เอง ก็อยากให้แม่ของเอง มีความภาคภูมิใจ ว่าฆาตกรอย่างเอง